เรื่องย่อละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วตอนที่ สิบ ออกอากาศวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เฮียหมารับบทโดยชายชาตโยดม ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ เพราะรับผิดแทนลูกน้อง มาวินซึ่งรับบทโดยเต๋อฉันทวิชช์ จึงต้องรีบหาหลักฐาน เพื่อมายืนยันความบริสุทธิ์ให้กับเฮียหมาให้ได้ ทางด้านสารวัตรติ๊ก รับบทโดยเป้ทวีฤทธิ์ ก็ได้พาตัวขิง ซึ่งรับบทโดยเต้ยจรินทร์พร ไปสอบปากคำเพิ่มเติมในคดียาเสพติดของเฮียหมา พอมาวินรู้เรื่องก็เป็นห่วง จึงรีบตามไปช่วย แต่กลับโดนขิงต่อว่าอย่างหนัก มาวินจึงพยายามอธิบายทุกอย่างให้ขิงฟัง และขอร้องให้ขิงช่วยตามหาโด ซึ่งรับบทโดยภัทร ฉัตรบริรักษ์ เพื่อคลี่คลายคดีนี้และช่วยเฮียหมา